ชาวราศีธนูครับ เมื่ออยู่ในสภาวะ หรือสถานการณ์ของความเครียดวิตกนะฮะหรือเจอแรงกดดันนะฮะ มักจะตอบโต้หรือมักจะใช้ชีวิตในช่วงนั้นนะครับแบบไหนนะฮะโอเคนะครับมาเรื่องแรกครับ ต้องบอกว่า เมื่อธนูเจอความเครียดอย่างแรกเลยคือเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ คนราศีธนูเป็นนักผจญภัยนะฮะ เขาจะไม่ค่อยชอบอยู่ในสภาวะของแรงกดดันเป็นที่เป็นทางนะครับจะหาวิธีออกไปข้างนอกนะฮะ รับชมบรรยากาศชั่วคราวเดินเล่นฮะบางทีเข้าห้างบางคน ไป เดินทางนะครับบางทีก็อยู่ในโลกส่วนตัวนะฮะ แต่คนราศีธนูแปลกอย่างหนึ่งคือ เวลาเครียดนะฮะมักจะชอบอยู่คนเดียวนะครับหรือไม่ค่อยจะต้องไปแบบสังสรรค์อะไรนักนะฮะมันก็มีบ้างแต่ว่าน้อยนะครับบางคนจะไป ที่ทำให้ตัวเองหัวโล่งหน่อยนะฮะอะไรที่มันสบายใจเพราะว่า สัญลักษณ์ราศีธนูคือด้านครึ่งบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นม้านะครับเพราะฉะนั้นครึ่งล่างเป็นม้า มันก็จะเป็นมนุษย์ที่ชอบเดินทางชอบผจญภัยนะครับพอเจอความเครียดก็จะไม่รู้สึกเรียกว่าจะรู้สึกว่าสถานที่นั้นไม่ปลอดภัยสถานที่นั้นอึดอัดนะฮะ ฉะนั้นออกไปข้างนอกดีกว่านะครับ ไปเดินเล่นกันนะฮะถ้ามันไม่สามารถไปไหนได้ไกล หรือถ้ายังพอว่างๆนะฮะก็อาจจะไปดูหนังฟังเพลงนะฮะ ไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอะไรคือมันเป็นหาทางออกของตัวเองแหละนะครับ ได้แล้วแต่สไตล์ของ ธนูแบบไหนธนูชอบธรรมชาติก็ไปธรรมชาติธนูชอบ เดินห้างก็เดินห้างธนูชอบช้อปปิ้งนะก็โอเคแล้วแต่ว่าอย่างน้อย จะไม่ค่อยอยู่เพื่อเคลียร์อะไรในสถานที่นั้นเวลานั้นแน่นอนนะครับข้อ2ครับ จริงๆเป็นคนที่ มีความสนุกนะครับในตัวเองนะฮะ บางทีอาจจะทำอะไรที่ entertain ความสุขนะฮะ อ่านหนังสือนะครับปลุกใจตัวเองนะฮะ มนุษย์ธนูเป็นมนุษย์ที่ ปลุกใจตัวเองนะครับ จะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป คือไม่ต้องหาคนปลอบ ตัวเองได้นะครับ ก็จะเป็นคนที่ หาคำพูดหาความคิดเห็นอะไรต่างๆนะฮะเพื่อสร้างสถานการณ์ต่างๆด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะไปเดินไปทางไปที่ไหนนะฮะหรือทำอะไรก็ตามอีกจุดหนึ่งคือ ตัวเองจะปลุกใจนะครับ สร้างอาจจะเป็นความคิดต่างๆ ที่มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ในสภาวะของความเครียดแบบนี้ละ หาอะไรทำดีกว่าหรือคิดเรื่องอื่นดีกว่านะฮะ อยู่มันก็จะตัดฉับ นะครับแล้วก็เป็นอีกความคิดหนึ่งเลยนะฮะ บางทีมันจะไม่ค่อยๆหายนะ มันแบบตัดฉับนะฮะอารมณ์เครียดๆอยู่ เบื่อนะฮะ ทำอะไรดีกว่าทำอะไรสนุกสนุกดีกว่าเนี่ยเห็นไหมมันโล่งอย่างนี้นะฮะอย่างที่สองนี่คือแบบนี้นะฮะ คือปลุกใจตัวเองแล้วก็ตัดฉับความคิดตัวเองได้เก่ง ข้อ3นะครับเป็นคนที่ ผมเรียกว่า ทำอะไรก็ตามนะครับ เป็นคนที่มีเป้าหมายนะฮะ เขาจะมองเป้าหมายนะครับ เขาจะไม่จมกับปัญหาบางทีเขาไปทำงานเลยนะ คิดอะไรไม่ออกฮะไปหาอะไรทำที่มันมีประโยชน์นะครับแบบ ไม่ต้องแบบซีเรียสนะไม่ต้องไปคลายเครียดเลยนะฮะ บางคนอาจจะต้องไปดูหนังฟังเพลงบางทีไม่ฮะ ทำงานเลยนะฮะ ได้ประโยชน์มากกว่า คือใช้เวลาและความคิดเครียดเนี่ยไปเป็นพลังงานในการทำงานให้มันมี เงินเข้า ให้มันมีผลงานนะครับที่ ตัวเองอยากได้นะครับฉะนั้นผมก็เลยดูว่า เป็นอีกหนึ่งในราศีที่มีประโยชน์เวลาที่เกิดสภาวะกดดันหรือแรงโมโหหรือบางทีกำลังอยู่สภาวะที่เครียดนะฮะ ทำงานนะครับ แต่มันจะไม่ใช่งาน หลักๆที่เครียด มันจะเป็นงานอื่นนะฮะสมมติว่าถ้าเครียดเรื่องงานประจำก็จะไปทำงานนอกทำงานอื่น ถ้าเครียดเรื่องงานนอกก็จะมาหาเวลาทำงานประจำหรือว่า คิดงานคิดแผนอะไรต่างๆนานาคือเป็นมนุษย์ที่ใช้ความคิดเยอะ นะครับฉะนั้นพอเจอปัญหาอุปสรรค ก็จะหาวิธีคิดเพื่อจะสร้างประโยชน์อย่างอื่นแทนนะครับคือเอาความเครียดเป็นเชื้อเพลิง ผลักดันให้งานหรือภารกิจที่ทำหรือที่รออยู่เนี่ยให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นโดยไวนะครับนี่คือจุดเด่นเลยนะฮะ จุดเด่นนะแถมจุดเด่นมากๆเลยนะครับ ข้อต่อมาครับ คนราศีธนูนะฮะมอง ปัญหาต่างๆหรือง่ายๆคือ มันจะมีความเครียดอยู่สักแวบหนึ่งนะฮะไม่ต้องกลัวราศีธนูไม่เครียดนานนะครับ เขาจะเป็นคนที่ เครียดก็เครียดแต่พอเครียดก็เครียดหนักนะฮะแต่ก็จะมีจุดที่หายไวนะครับ ถ้าเทียบกับราศีอื่นเนี่ยราศีธนูเป็นหนึ่งในราศีที่ ความเครียดหรือว่ามีความคิดในการแก้ไขความเครียดได้หายได้ไวกว่า หายได้ไวเป็นพิเศษนะครับมันก็จะ มองปัญหาต่างๆเล็กลงเรื่อยๆนะฮะเวลายิ่งผ่านปัญหายิ่งเล็กลงในความรู้สึกของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบางราศีนี่ ยิ่งนานยิ่งเครียดใหญ่แต่ธนูยิ่งนาน ปัญหาอยู่ๆก็เล็กก็เรียกว่า ย่อยเล็กลงนะครับมันก็ดีตรงนี้นะฮะ ข้อต่อมาครับ เป็นอีกหนึ่งสไตล์คือ พูดนะฮะจะเป็นเล่าให้คนสนิทฟังเท่านั้นนะครับ คือไม่ใช่มนุษย์ที่ โวยวายโวยวายนะฮะถ้าตัวเองเครียดกังวลไม่ใช่แบบพูดอะไรไปเรื่อยไปฮะเขาจะไปอยู่ใกล้กับคนที่เขาไว้ใจที่สุด เขาจะระบายให้กับคนที่เขารู้สึกวางใจที่สุดนะฮะบางทีจะเป็นเพื่อนบางทีจะเป็นแฟน บางทีอาจจะเป็น บุพการี หรือบางคนก็จะ เป็นคนใกล้ตัวนะครับแล้วแต่ว่าเขาสนิทกับใครเขาจะไปพูดไป เล่าให้คนคนนั้นฟังนะครับแต่แน่นอนครับว่าเป็นคนที่เขาไว้วางใจที่สุดแล้วนะครับ เพราะไม่ใช่เป็นคนที่เล่าหรือระบายได้แค่ฟังไปทั่วไหมฮะเพื่อนทั่วไปยังไม่รู้เลยครับว่า ธนูเป็นไงมาไงชีวิตเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยบางทีเขาก็เก็บเงียบ คือเขามีชั้นความคิดชั้น ความลับนะฮะหลายชั้น ฉะนั้นถ้ามีเรื่องเครียดๆเขาถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว ก็จะเป็นชั้นความลับที่ลึกเขาก็จะไม่ให้ใครแค่คนทั่วไปหรือ สนิทระดับหนึ่งยังมา ล่วงรู้เรื่องส่วนตัวไม่ได้นะครับนี่คือจุดที่สังเกตได้เห็นได้ ข้อต่อมาครับ เขามองภาพใหญ่ ธนูเป็นคนที่ไม่ได้มองแค่เท้า มองไปบนยอดเขาแล้วนะฮะ ฉะนั้นบางทีมีเศษ หินเศษดินนะฮะกองเกะกะอยู่ตรงเท้าเนี่ยฮะ ถ้าเป็น คนอื่นก็อาจจะบ่นใครของมาวางทำไมทางตรงนี้มันขรุขระจัง แต่คนราศีธนูมองเป็นยอดเขาแล้ว ยอดเขาดูมันสวยดูอารมณ์มันดูมันเย็นดีถ้าไปอยู่จุดนั้น ต้องหาวิธีไปอยู่จุดนั้นได้แล้วมันต้อง ทำอย่างไรบ้างคือเขาไม่ได้มองเศษเล็กเศษน้อยเพราะฉะนั้นเลยมองว่าเขามองภาพใหญ่เลยไม่ติดลม กับความคิดของตัวเองนะครับในปัญหาจุกจิกที่เกิดขึ้นแต่ละวัน หรือความเครียดต่างๆเขาจะมองว่า เดี๋ยวเรื่องนี้มันก็ผ่านไปได้นะครับไอ้ทางขรุขระนะครับปัญหาจุกจิกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ แล้วเขาจะเอาความคิดบวกของตัวเองนะฮะ มาดึงสถานการณ์ต่างๆให้มันดีขึ้นได้ เอามาดึงตัวเองนะครับ ให้หลุดจากหลุมบ่อแห่งความเครียด หรือความกังวลนะครับนี่คือจุดเด่น ต่อมา เขาใช้ร่างกายนะฮะในการ สลายความเครียดนะฮะออกกำลังกายบ้างนะฮะ เดินทางนะฮะ ใช้แรงนะฮะทำงานบ้านนะฮะ บางทีมีสวนมีต้นไม้ก็ไปตัดหญ้าตัดสวนทำอะไรข้างนอกนะฮะ อย่างที่บอกบางคนเป็นนักกีฬานะฮะหรือบางคนชอบเล่นกีฬาบางคนชอบวิ่งบางคนชอบว่ายน้ำบางคนชอบ ตีแบดหรือก็ตามก็ไปออกกำลังกายให้ระเบิดพลังนะฮะระเบิดความเครียดตุ้มออกมานะครับ บางทีอยู่เฉยๆก็ยังต้องหาอะไรทำนู่นนี่นั่นนะฮะคือพยายามเบี่ยงเบนความคิดในความเครียดนั้นไปเป็นเรื่องอื่นนะฮะ มันก็ทำให้การรับมือความเครียด มันมีลูกล่อลูกชนเยอะ มันเป็นหนึ่งในราศีที่อยู่กับความเครียดนะครับได้ดี แต่ไม่ชอบนะไม่ชอบความเครียดแต่ว่า ถ้าเจอแรงกดดันอยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย ชาวธนูจะเชื่อมั่น ในชีวิตตัวเองว่าผ่านไปได้ เขามีความเชื่อมั่นลึกๆอยู่เสมอว่าไอ้ปัญหาเนี่ย ยังไงก็ผ่านได้นะฮะแต่ปัจจุบันยังหาทางออกไม่เจอไม่เป็นไร แต่รู้สึกว่ายังไงก็ผ่านได้ยังไงเราก็ไปสู่ในจุดที่มันสูงกว่าแน่ๆ เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาที่เจอแรงความกดดันที่เครียดนะครับ จุดหนึ่งเขาจะมองข้ามไปเลย ว่าช้าเร็วยังไงจุดเนี้ยมันผ่านแน่ๆ ไปมองข้ามช็อตไปอย่างอื่นแล้วนะฮะ ไปดูโปรเจกต์อื่นงานอื่นว่าอะไรที่ทำได้บ้างทั้งที่โปรเจกต์นี้ไม่เสร็จแล้วก็งานยังยากอยู่เลย บางทีก็มองเรื่องอื่นนะฮะเพราะเขารู้เดี๋ยวหาวิธีผ่านไปจนได้แหละนะครับ นี่คือคนราศีธนู วิธีรับมือแรงกดดัน และวิธีคิดนะครับเพื่ออยู่กับปัญหา หรือว่าเมื่อเจอความเครียดสไตล์การแก้ปัญหาสไตล์การใช้ชีวิตกับความเครียดของ คนราศีธนูนะครับเขามักจะทำเรื่องราวแบบนี้นะครับ โอเคนะครับใครที่ชาวธนู มีกี่ข้อบ้างนะฮะก็เขียนมาคุยบ้างนะครับ ตรงกับชีวิตเรากี่ข้อแต่ผมเชื่อว่าก็มันต้องโดนพอสมควรนะโอเคครับ บางคนมีอะไรมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะเป็นสไตล์ของเราเองนะครับ โชคดีครับเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ